หน่วยงามแท้งามว่า สุดยอดเลย ความงาม อุ๊ย อุ๊ยหนึ่ง อู้ เห็นเลยว่าเป็นแนวนี้อ๋ออุ๊ย แดงปานเลือด เอา อืม เบิ่งทางไหน อุ๊ย จะเป็นแก่นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเอาอืม <laughs> ทุกคนเบิ่งหน้าจอ สบายดี สวัสดีค่ะ ซึมไมเลอร์ เอฟ ซี ลอยยืมเงินสกี้เนาะนกกาจิพาทุกคน มาเบิ่งต้นมากนาวโว้เด้อพี่น้องเอ๋ยนกเคยได้ยินอยู่แต่ว่าอันในนิทานหรือว่าเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า มื้อนี้นกมาเวียงแล้วมายามพี่น้องของไอ้หน่วยเป็นไอ้เคยหั่นน่ะ แล้วนกก็เลยเลี้ยวไปเลี้ยวมาไปเห็นต้นอันหนึ่งมากแบบเป็นสีบัวบัวหรือว่าอ่อนๆงามๆนะพี่น้องเอ๋ยนกก็เลยถามเจ้าของเหือนเนาะเศร้าก็ว่าแม่นอันมากนาวโห่หั่นน่ะป้าพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญตานกเนาะที่จะได้เห็นมักนาวโห่บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วตอนนี้เนาะนกก็มายืนอยู่ต้นมักนาวโห่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอยู่ทางหลังนกนี่เองแทนแทนแทนพี่น้องเอ๋ยเบิ่งไหมตากล้องเฮามานี่เลย อันนี้เนาะ บ่อยากจิเชื่อเลย ว่าเฮาจิได้มาเห็น มากนาวโห่ แบบ ต้นเป็นๆแนวนี้เลยพี่น้อง ป้าตากล้องเฮาเบิ่งแม่ หน่วยงามแท้งามว่า นี่น่ะ อันนี้คือมักนาวโห่แม่ สุดยอดเลย จะมีทางหน่วยแดงและก็หน่วยดำพี่น้อง แน่ อันนี้คือหน่วยดำ สุดยอดเลย ความงาม มา เดี๋ยวนกซีปิดมาสีเบิ่งเนาะว่า รสชาติของมะนาวโห่นี่นะสิเป็นแนวเลอ มาปิดก่อนเด้อ อุ๊ เดี๋ยวเฮาสิเอาหน่วยดำกับหน่วยแดงเดี๋ยวนี้มาซีมแล้วก็เทียบรสชาติของมันเนาะว่าสิต่างกันปานเลอหั่นนะ มาจ้า ทุกคน นกรู้สึกแบบ ดีเจอแนวเลอบ่ถึก ได้เห็นมะนาวโห่แบบเป็นๆเลย ในความคิดของนกเนาะ คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆคือต้นมะนาว แต่ว่าคนละเรื่องเลยพี่น้อง เบอร์มันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะมีหนาม มีหนามแบบนี้เนาะ คล้ายๆคือกกกลางป่า นะจ๊ะ ถ้าไปเห็นอยู่แถวป่าหรือว่าอยู่แถวเลอเนี่ยนะ นกกับบ่ฮู้ดอกว่ามันคือต้นมะนาวโห่พี่น้องเอ๋ย ป้า มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นต้นมะนาวโห่เนาะ เคยได้ยินอยู่แต่เรื่องเนาะทิงเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ได้เห็นตัวจริง อันพอดีเมื่อกี้นกถามป้าเศร้าเนาะ เศร้าว่าหน่วยแดงนี่กะกินได้ กินแล้วแบบแข็งแรงเป้งปัง แล้วหน่วยดำนี่กินแล้วอยากนอนว่าซั่น ว้าว ก็เข้าทางอีเจ้ยแล้วแหละ กินแล้วอยากนอนพัดว่าอีก <laughs> พี่น้องซ้ายหรือขวาตากล้องเขาว่าตกกระทิงว่าเนาะ
ซ้ายหรือขวาเด้
เออว่าตากล้องแล้วก็คิดฮอดไอจิตเนาะ เศร้ากะคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังไปเวียงเนาะ
แปลงรถก็บ่แล้ว
เดี๋ยวอัน
ยังกาแปลงรถ
รถ รถเศร้ารถจักรเศร้าหั่นน่ะ มันซอดแล้วก็เลยยังไปแปลงอยู่ แล้วนกก็เลยมาเห็นนี่นี่นะ มาเดี๋ยวเฮาจิซีมหน่วยนี้ก่อนเนาะ หน่วยนี้ก่อน คันว่าซีมตัวหน่วยดำนี่น่ะป้าสว่ากินแล้วอยากนอน เดี๋ยวสิบ่จบคลิปซ้ำ เดี๋ยวสินอนก่อน <laughs> มาพี่น้อง ป้า มา เซ็ตเลยเด้อ เอาเลยเด้อ เออ เอามาคือมีอย่าง เว้ย
มันยังบ่สุก
ขออนุญาตนิดนึงเด้อทุกคน อุ้ย ทางในมันมียางแบบนี้
รสชาติ
รสชาติเนาะ นกคิดว่าหน่วยแดงๆแนวนี้น่ะ แบบมันต้องส้มแน่นอนพี่น้อง แต่ว่าในความเป็นจริง มันออกฝาดๆ
มันบ่ส้ม
มันบ่ส้ม แต่ก็ส้ม ส้ม อืม ส้มแบบจี๊ดเลย แต่ว่ามีความขมนิดๆ นกคิดว่าความขมนี่น่าจะขมมาจากยางของมัน อืม ส้ม เมื่อกี้ท่านมีแต่กัดซื่อๆ เขายังบ่ได้ย้ำ แต่ว่าส้มพี่น้อง แต่ว่ายางมันหลายโพดนกบ่ขอกินหมดหน่วยเด้อ นี่ตากล้องเฮา ยางมันหลายแหงพี่น้อง รสชาติมันส้มๆ ฝาดๆ ยางโคตรหลายแหง
เล็บมือก็มาได้เข้าเดี๋ยวอ่องต้อง
<laughs> ตัวกระทิงว่าเล็บมือกับอันมากอันนาวโฮของนกในข้าวเดียว มาหน่วยแดงนี่เฮาซีมไปเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้มาหน่วยดำ อันนี้น่าจะเป็นหน่วยที่มันสุกแล้ว รสชาติมันน่าจะเปลี่ยนเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามาซีมเบิ่งนำกันเนาะ มา เอาเด้อ อุ๊ย อุ๊ย อู้ ส้มคือกัน อู้ ป้า อุ๊ย น้ำความหลาย ป้า พี่น้อง อันนี้คือหน่วยสุก ป้า แต่นกอันย้านยางมันนะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเวลาเรากินเข้าไปยางมันหลายแบบนี้นกย้านแบบอันลิ้นเฮาสิพอง ปากเฮาสิพองเนาะ เดี๋ยวนกซีขออนุญาตซีมเนื้อของมันหน่อยหนึ่ง อู้ เห็นเลยว่าเป็นแนวนี้อ๋อ อุ๊ย แดงปานเลือดเลยนะ ชิมบ้างบ่
ชิมมาแล้ว
อืม เดี๋ยวจักหน่อยจะให้ตัวกระทิงซีมบ้าง ป้าพี่น้อง อู้ หน่วยสุกมันนี่แบบ รสชาตินี่นะ กาบ่ต่างจากหน่วยดิบปานเลย ต่างอยู่อย่างเดียวก็คือ ไม่เข้าเจอเลยนะว่าสุกแล้วทำไมแบบแดงขนาดนี้ เนี่ยน้ำก็โคตรหลายเลย แล้วทางในมันนะก็สิเป็นแก้นแบบนี้เด้อ เนี่ย อู้แต่ว่ายางนี่หลายโพด นกก็เลยบ่กล้าย้ำเป็นหน่วยพี่น้อง และอันทางในก็สิมีแก้นแบบนี้ เนี่ย โอ้ สุดยอดเลยทุกคน ทุกคนหลังจากที่นกซีมแล้ว โตกระทิงซีมแล้ว นกสิเอาตัวอ้นมาซีม หมากนาวโห่ของเฮานะจ๊ะ อ้น มาไว้ ตัวอ้น มาซีมหมากนาวโห่ไว้แซ่บสุดยอดเลย หิมะหิมะ ป้าโถ
หึ
เบิ่งเดี๋ยวสิให้อันให้ตัวอันให้ตัวกระทิงเอินที่ให้ทุกคนเบิ่งตัวกระทิงกินเป็นเอาเลย เอาเอาเอามากินดีๆเอาอีกคำวะ
เอานี่ก่อนจังฮู้ มาแล้ว
แสดงว่าทึกเจอตัวกระทิงบ่อันนี้ มากหนาวโหเบิ่ง ตัวกระทิงจะกินแต่หน่วยอันหน่วยสุกพี่น้อง
มันจะได้อยากนอน
กินแต่หน่วยสุกมันจะได้อยากนอน เอา อืมเบิ่งทางไหน อุ้ยจะเป็นแก่นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเอาเลยรสชาติ
รสชาติหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแสดงว่าส้มหรือว่าอันหรือหวานเจี๊ยบเนี่ย
เบิ่งแต่ตากับส้มตาทิพย์
โอ้ปลาซะว่ากินแล้วอยากนอน มันก็เลยกินแต่หน่วยดำกินหน่วยดำแล้วอยากนอน
เป็นอะไรคือว่าเอิ้นมา
แซ่บ
ตัวอ้นมาแล้วพี่น้องว่าว่ามากินเนี่ยแหละแม่ซิ่งจวดมาฮอดเลย
คักมื้อนี้
ตัวอ้นเลือกหน่วยดำเลย คือบ่ลองกินหน่วยแดงแด้เป็นตาแซ่บขนาดนั้น
อ่ะลองซีมก่อนเด้อซันเด้อ
เอาหน่วยแดงก่อนแม่จึงซิมหน่วยดำ
อดใจบ่ไหว เอาหน่วยดำมันเป็นหยังซั่นน่ะ
เอาเอารถนะ
ลองกันเนาะซั่นเนาะคำแรกแฮ่มา
เออ โอ้เสียงย้ำดังตอบบันหนึ่ง เป็นอะไรรสชาติ ส้ม เป็นอะไรคือเอ็นนาในนั้น
หวาน หวาน
อย่าตัว เอฟ ซี นะ
<laughs> หวานแฮงเนาะ
หวานแหง
อืม ลองมานี่ก่อนเด้อ
มากดำ <laughs> เอาเอา
อืม
<laughs> ทุกคนเบิ่งหน้าจอน เมื่อกี้ยังบอก เอฟ ซี ว่าหวานแหงบัดนี้ฮือแต่ก็ยังยกโปเฮออยู่
แซ่บแซ่บ
เบิ่งแม่ จับเมื่อกี้น่ะ มือเป็นแนวนี้เลย
แต่ว่า เขาเจ้าเอิ้นมากันเดินเนี่ยมักนาวโห่ว่าเซี่ย
มังนาวโฮเฮาเคยได้ยินอยู่อันในนิยายอะเลยในเรื่องอะเลยสมัยตะกี้นี่แหละว่าบ่ มักอัน
แม่นแหละ
มักอันมักพร้าวหาวมังนาวโฮน่าจะเป็นอันนิยายพี่เลยนี่แหละทุกคน
แม่นแหละ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็น
มือนี้ได้มาเห็นตัวจริง
เป็นครั้งแรกทำอิฐ
ป้า โอนรู้สึกแนวเลยในจินตนาการนี่แบบเฮาคิดว่าน่าจะเป็นต้นมะนาว
เยอะ
แล้วก็หน่วยเยอะ
ๆแล้วก็จิแบบแซ่บๆหอมๆแบบโพดๆนะเนาะเป็นหน่วยเยอะๆโพดๆ
ๆแม่นบ่คิดเลย แม่น มะนาวโหแบบเออ น่าจะหน่วย
แตกต่างจากมะนาวทั่วไป
เยอะ ทั่วไป
อืม
อันแต่ว่าต้นมะนาวโหนี่เนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามีสรรพคุณหลาย แต่เฮาก็บ่ฮู้ละเอียดว่าอันสามารถเป็นยาปัวอะไรได้แด่หั่นน่ะพี่น้องก็คือนกเบ้าหั่นแหละผู้เลอฮู้ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกนกเด้อเด้อนี่
เอาเอาอีกคำหนึ่ง
อันนี้มะนาวโหป้าโตอ้น <laughs> ติดใจบ่นี่บัดนี้
เมื่อกี้ได้ยินตลกว่า กินแล้วมีสรรพคุณหลายนะเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่ามัน
สรรพคุณอันเลย
แม่นอันเลยนะก็เอาก่อนเนาะ
กิน
<laughs> ก็ไปศึกษานำหลังเด้อทุกคน
ป้าพี่น้องเอ๋ยผู้กาบอกตัวอ้นเด้อเด้อ
แม่น
ป้าพี่น้องสุดยอดเลยมะนาวโหมันเป็นแบบนี้นี่เอง ทุกคนตอนนี้เนาะโตนก โตอ้น โตกระทิงสามโตก็ได้กินมะนาวโหไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เกือบหมดต้นเลยเนาะ
ฮะ กินหมดทั้งต้น
แม่น
ร่อยได้ทุกคนเอิ้นมากิน
การ การบ่เกรงเจอเจ้าของเฮือนก็จะเอาต้นมันไปไว้
เออเอิ้นมากินมะนาวโหตัวเองว่ากินหมดต้น
แม่น
ต้นเยอะปะนี่มีหนามอีก
กินเข้าไปได้นะเลยว่า
แม่นแล้วเนาะ
งงตัวเอง
เออถามป้าซะว่ามีสรรพคุณหลายหั่นแหละเนาะตัวอ้นก็กินเอาก่อนพี่น้องเอ๋ยแต่ก็ยังบ่ฮู้แท้เนาะว่ามีสรรพคุณอันเลอหั่นน่ะ
ถ้าว่า เอฟ ซี เฮาฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เนาะ
แม่นแล้วจ้า แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะเฮาสองคนสามคนนี่นะกาจีเอาไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ก็ดีเจอหลายได้มาเห็นต้นมะนาวโฮแบบต้นเป็นๆอย่างนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปเด้อแล้วผู้เลอที่เข้ามาเบิ่งเนาะตัวอ้นก็อย่าลืม
กดติดตามทางเพจเนาะ
สาวลาว-บ่าวกืมมุ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องนกเดเดอร์ทุกคน
แม่นแล้วจ้า แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็จะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
สำหรับมื้อนี้
เดี๋ยวซีไปยกต้นมะนาวโฮไปเชียงขวาง
แม่น สำหรับ
ตอนนี้เฮาอยู่ฟ้าแม่
เอาหยัง
ตอนนี้เฮาอยู่เวียงต้นมะนาวโฮอยู่เวียงมาเวียงเทื่อนี้แบบคุ้มขนาดเนาะ
แม่นแล้ว แม่น
ป้าป่านแบบ
เฮาก็จะไปเลาะเบิ่งอันเดอแบบแปลกๆหูแปลกตานะเนาะทุกคน
แม่นแล้ว
แบบอยู่บ้านเฮาบ่มีนะเฮาเข้ามาเฮาเห็นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แม่นบ่
แม่น
สำหรับเฮาอะนะ
และอันคลิปวิดีโอหน้าจีลองเพื่อตัวอ้นเว้าแบบภาษาอัน
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์ <laughs> เฮ้ยเว้าเวียงจันทน์บ่เป็น
แต่เวลาไปเห็นอันคนเชียงขวางเด้ต้องว่า
อันเลอพี่เลอเอ้ยมาอันเลอประมาณเนี้ยนะทุกคน
ว่าเขาเจ้าสิเข้าเจอเฮาบ่นะ
แม่นแล้วพี่น้องจ๋ามาสำหรับคลิปนี้จบเอาส่ำนี้สะก่อนเด้อแล้วพบกันจ้า บ๊ายบาย